สวัสดีครับ FC เพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับผมโอ๊ดเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมนะครับบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของรถเก๋ง นะครับคันที่อยู่ด้านหลังผมเลยนะครับนั่นก็คือ Honda Civic FC 1.8e ปี 2018 นะครับสำหรับคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นตัว 1.8 บอกเลยสภาพสวยทั้งคันคันนี้สภาพดีมากนะครับ FC ท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับ FC อยู่นะครับ FC มองหา FC นะครับ Honda Civic FC นะติดต่อเข้ามาเลยนะครับรถสเปคนี้มีเข้ามาเพิ่มเติม 1 คันถ้วนนะครับช้าหมดอดรถไม่อยู่นะติดต่อผมโอ๊ดเพชรยนต์ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดรถนะผมมี เรียกได้ว่ามีสิ่งดีๆมาบอกต่อนะด้วยตอนนี้นะครับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับได้จับมือกับทางบริษัทของ SCHIC Inspection นะครับเป็นบริษัทตรวจสอบรถยนต์มือ 2 หรือรถยูสคาร์นะครับเป็นบริษัทชั้นนำจากเยอรมันเลยโดยมาตรฐานจากทวีปยุโรปนะบอกเลยว่ามาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วนะครับครอบคลุมทุก part ชิ้นส่วนถึง 215 รายการนะครับครอบคลุมทั้งคันนะมาตรฐานสูงบอกเลยว่า รถคันไหนที่ได้การตรวจสอบจากบริษัท SCHIC Inspection เข้าไปเนี่ยบอกเลยว่าการันตีแน่นอนซึ่งปกติของทางเพชรยนต์เนี่ยเราการันตีให้อยู่แล้วนะยิ่งมีตัวนี้เข้ามาบอกเลยลูกค้านะได้รับรถไปนะนอนหลับฝันดีทุกคืนว่าได้รถสภาพดีสเปคสวยๆเทพๆอย่างนี้ไปนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในส่วนของตัวรายละเอียดที่ว่าไปเนาะตอนช่วงท้ายนะว่าเขามีการตรวจสอบอะไรยังไงบ้างแต่ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว 1.8e นะครับเรียกว่าเป็นตัวเริ่มของเจ้า FC นั่นเองนะครับด้านหน้าของเขานะครับเป็น part เดิมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟกันชนนะครับไฟเนี่ยเป็น projector lens นะครับมีไฟ daytime running เป็นโคมเดิมเลยนะติดรถมากระจังหน้าเป็นโครเมียม นะครับแล้วก็จะเป็นสีดำสีดำมันจะดำๆด้านๆนะตรงนี้นะแต่เป็น part เดิมนะกันชนหน้านี่ก็ part เดิมนะครับคันนี้ด้านหน้ายังไม่มีในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์มาให้แต่บอกเลยแค่นี้ก็ดูสวยดูเท่แล้วนะครับสีเสือนี่คือ บางเดิมทั้งคัน นะครับด้านข้างของเขาเนี่ยไฟเลี้ยวจะแปะอยู่ตรงบริเวณแก้ม ตรงนี้นะครับยางแม็กคันนี้ให้เป็นแม็กขอบ 16 นะครับรัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับปี 2020 นะครับ แม็ก 4 เส้นเลยนะได้ล้อแม็กมา 4 ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อเช่นกันนะครับเป็น part จากโรงงานช่วงลงช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงดีแน่นอนนะครับในส่วนของตัว body ตัว shape โครงสร้างด้านนอกนะครับ ไม่มีการชนหนักจากทางด้านข้างเข้ามานะครับตัวโครงสร้างด้านในนะในส่วนของตัว จุดน็อตยึดต่างๆนะครับน็อตเดิมรอย mark เดิมโครงสร้างเดิมนะครับ นะเสา B เช่นกันนะครับโครงสร้างชัดเจนนะครับน็อตเดิมตัวแผ่น plate นะครับ นี่ยังแปะอยู่เลยแบบนี้นะครับภายในตกแต่งสีดำ นะคันนี้นะตกแต่งด้วยสีดำพวก part ต่างๆเนี่ยประตูเนี่ยนะ ยังแปะโลโก้ Honda อยู่เลย นะครับไม่มีการชนหนักจากทางด้านข้างมาอย่างแน่นอนนะครับเรามาดูด้านหลังกันต่อ นะ พวกจุดยึดประตูบานพับนะน็อตเดิมไม่มีไขนะครับรายละเอียดตัวประตูเนี่ยริ้วรอยไม่มีเลย นะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากโครงสร้างนะครับเหลี่ยมชัดเจน นะอันนี้รายละเอียดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผ่านมาตรฐานแน่นอนอย่างที่เราแจ้งไปต้นคลิปนะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับก็รองรับพลังงานทางเลือกได้ถึง E85 นะครับแก๊สโซฮอล์91 95 ก็เติมได้หมดนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วจะเป็นไฟเหมือนตัว C หรือไฟตะขอก็แล้วแต่ใครจะเรียก นะครับไฟเบรกนะครับนี่นะสวยๆสปอร์ตแบบนี้เลยนะ ประตูท้ายไอตัวฝาท้ายเนี่ยก็เดิมๆนะครับ นี่ เปิดปิดง่ายนะครับ พวกเหลี่ยมโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คยังมองเห็นชัดอยู่ฝากระโปรงเนี่ยรายละเอียดเดิมๆนะครับอันนี้คือรายละเอียดเดิมจากโรงงานนะ พวกรอยซีลต่างๆนะครับเนี่ยข้างในเนี่ยเป็นสีด้านๆนะครับอันนี้คือ part จากโรงงานเลยเพราะว่าถ้ามันเงาเนี่ยคือมันไม่ใช่แล้ววิธีดูรถมือสองนะเพราะว่าชั้นแลกเกอร์เนี่ยเขาพ่นไม่ถึง ถ้าจากโรงงานนะครับถ้ามันพ่นถึงเนี่ยแสดงว่าเขาพ่นทีหลัง นะแล้วก็ นี่นะครับประแจแม่แรงยางอะไหล่ ครบ นะ นะครับผมกันชนท้ายนะครับ part เดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับตกแต่งด้านล่างจะเป็นมีไฟทับทิมแล้วก็จะตกแต่งตรงนี้เป็นสีดำเป็นสีดำด้านนะเป็นลายรังผึ้งตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ นะครับอันนี้สีเดิมหมดเลยนะครับผมด้านกระจกบานหลังก็จะมีระบบไล่ฝ้าพร้อมไฟเบรกดวง3นะครับ เห็นผมถือแท็บเล็ตเนี่ยไม่ต้องสงสัยเดี๋ยวตอนท้ายผมทำอะไรให้ดูนะขออนุญาตถือไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับ พวกโครงสร้างบานประตูต่างๆนะครับชัดเจนนะครับว่ารถไม่มีตำหนิมานะครับ โครงสร้างเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับตัวจุดน็อตยึดบานพับต่างๆนะครับ ภายในเบาะผ้านะด้านหลังเป็นเบาะผ้าสีดำ โทนสีดำนะครับดูสปอร์ตหรูมากๆนะคะแล้วก็เรามาดูตรงนี้ ตัว น็อตยึด ตัวจุดบานพับยึดต่างๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการสาดสีนะครับสติกเกอร์ยังแปะอยู่อย่างนี้เลยนะ นะครับแล้วก็ตัวเสา A นะครับ ดูเลย รายละเอียดเดิมๆนะนี่มีแต่คราบเลอะ นะครับผมประตูเนี่ย เนี้ยบ นะมีริ้วรอยเลอะบ้างเดี๋ยวเราทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับผมก่อนปล่อยรถ นะแล้วก็คันนี้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่เยอะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู เรามาดูในส่วนของตัวคอนโซลรายละเอียดต่างๆแล้วก็เลขไมล์นะครับให้ดูเลขไมล์ก่อน ไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับคันนี้อยู่ที่ 92,312 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่มีกอหน้าจอสวยๆแบบนี้เลยแสดงผลเป็นดิจิตอลนะตัวความเร็วนะครับด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นพวกตัวอุณหภูมิตัวเครื่องยนต์ด้านขวาจะเป็นเชื้อเพลิง นะครับผมตรงกลางก็จะเป็นพวกวัดรอบความเร็วต่างๆนะสถานะต่างๆพวงมาลัย multifunction นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกวิทยุนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์ นะด้านขวาไม่มีอะไรนะแบงๆไว้พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ จับถนัดมือไม่ย้วยนะครับพวงมาลัยหนังดีมากนะคอนโซล เป็นบุนุ่มมานะครับรายละเอียดเดิมๆเลยสวยๆเลยนะครับไม่มีริ้วรอยแล้วก็ตรงกลางเนี่ย จอจะเป็นจอวิทยุนะครับตรงนี้มันสามารถเลือกซอสข้อมูลได้นะนี่เป็นบลูทูธนะ USB หรือจะวิทยุ ก็ได้นะนี่ใช้ได้ปกตินะครับมันสามารถเลือกสีได้นะไอ้ตรงโทนตรงนี้นะรับสายโทรศัพท์ได้ ตั้งค่าต่างๆนี่ นะครับผมแล้วตรงนี้แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์เย็นมากนะเกียร์อัตโนมัติเป็นเกียร์ CVT นะครับตรงนี้ก็จะมีพวกรายละเอียดพวกเบรกโฮ มี เบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็มี Econ Mode ตรงนี้นะครับรายละเอียดคอนโซลเนี่ยเนียบๆเลยไม่มีริ้วรอย นะครับตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้นะตรงนี้ก็เลื่อนเปิดปิดแบบนี้นะครับวางแก้วน้ำวางของนะครับอันนี้มีช่องวางของมาให้นะครับเกะเกะรายละเอียดต่างๆนะครับใช้ได้ปกตินะครับเบาะผ้าถึงจะเป็นเบาะผ้าแต่คันนี้เบาะ ถนัดนั่งถนัดกระชับสรีระนะครับรายละเอียดดี นะครับแล้วก็เหนือหัวของผมเนี่ยก็จะมีที่บังแดดมีกระจกมาให้รายละเอียดต่างๆอันนี้ครบถ้วนนะครับไฟส่องแผนที่ด้านหน้าเป็นแสงสีเหลือง นะครับใช้งานได้ปกติ นะอ่ะเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์คันนี้ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ FC ท่านไหนนะครับที่กำลังมองหา FC อยู่นะ Honda Civic FC นะคันนี้นะครับน่าใช้นะครับราคาไม่แรง นะไมล์ 90,000 นะครับ ราคามือหนึ่งป้ายแดงก็อยู่ประมาณ 800,000 ปลาย นะ 800,000 ปลาย 900,000 ต้น รายละเอียดเครื่องยนต์นะครับ 1.8 ลิตรนะครับ Single Overhead Camshaft 16 วาล์วนะครับ141 แรงม้า เครื่องยนต์เดิมนะครับ นี่ ไม่มีควันออกมานะครับ นะรายละเอียดเครื่องยนต์เสียงเงียบนะครับ ก็คือเงียบในระดับปกติของเขานะ พวกเม็ดอาร์คนะครับ ตัวน็อตยึดต่างๆ โครงสร้างนะครับ อันนี้คือรายละเอียดจากโรงงานนะครับ ดิบๆแบบนี้เลยนะ ตรงคานหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำอยู่แล้ว นะครับเนี่ยพวกรายละเอียดเม็ดอาร์คนะครับ มองเห็นชัดเจน นะครับ นี่คานหน้าด้านซ้ายนะครับ นี่รายละเอียดตัวน็อตยึดต่างๆรายละเอียดเดิมหมดนะครับ เนี่ยฝากระโปรงนะขอบสันชัดเจนนะครับไม่มีสีกระทงกระเทาะหลุดล่อน นะ มีตัวบาร์โค้ดยังติดอยู่ตรงนี้เลยนี่ตัวบาร์โค้ดนะ นี่บาร์โค้ด แล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์ตัวมก.ก็ยังติดอยู่ครบ นะ นะครับสำหรับ ลูกค้านะครับ FC ท่านใดที่กำลังมองหานะติดต่อผมโอ๊ดเพชรยนต์เข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับ คันนี้ไมล์ 90,000 กว่าโลราคาก็เปิดอยู่ที่ 625,000 บาทสำหรับ 1.8 EL ปี 2018 สีบรอนซ์เงินคันนี้สวยมากๆอย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาเลยมีแค่คันเดียวสำหรับคันนี้นะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าช่วงท้ายผมจะมาให้ดูอะไรนะก็อย่างที่แจ้งไปเราเป็น partner กับบริษัท SCHIC Inspection นะครับเป็นบริษัทตรวจสอบรถมือสองหรือ used car นะครับที่ได้มาตรฐานจากทางเยอรมันเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูวิธีการใช้นะครับว่าเนี่ยคือเขาจะมีตัว QR code อย่างเงี้ยแปะอยู่ ที่หน้ารถตอนนี้เราก็ทยอยตรวจสอบไปแล้วนะครับ ขั้นตอนง่ายมากนะครับลูกค้าเข้ามาดูรถนะถ้าอยากรู้ว่าสเปคคันนี้เป็นยังไงนะครับรายละเอียดเป็นไง เราแค่สแกนเข้าไปเลยครับนี่นะกดสแกนปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ มันจะบอกรายละเอียดทั้งหมดของรถคันนี้นะครับนะขึ้นมาแล้วนะตรงปกด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นพวกรายละเอียดรูปรถต่างๆนะครับนี่ นะรายละเอียดต่างๆแล้วก็ถัดลงมาจะเป็นพวกข้อมูลรถนะ detail ต่างๆนะนี่ Honda Civic นะครับวันจดทะเบียนปี 2018 นะ 24 เดือน 5 ปี 18 เกียร์ออโต้สีเสือเครื่องยนต์เลขไมล์นะครับ บอกหมดเลยบอกจนถึงเลขตัวถังนะครับ แล้วก็ผู้ถือกรรมสิทธิ์ตรงนี้เป็นเพชรยนต์นะครับเป็นเต็นท์เพชรยนต์นั่นเอง นะแล้วก็เป็นรายละเอียดการตรวจสภาพต่างๆนะครับอย่างที่บอกไปก็เราครอบคลุม 215 รายการนะครับหลักๆก็จะเป็นเนี่ยเครื่องยนต์เกียร์ไฟฟ้าเบรกระบบบังคับเลี้ยวนะครับเชื้อเพลิงเนี่ยไล่ลงมานะระบบปรับอากาศระบบความปลอดภัยต่างๆนี่คือติ๊กถูกหมดเลย นะครับคือผ่านมาตรฐานแน่นอนตรงไหนที่มันไม่ผ่านเขาก็จะไม่ให้ผ่านแต่คันนี้บอกเลยว่าการันตีเลยว่าผ่านแน่นอนนะครับด้วย ความเป็นมืออาชีพของทางเพชรยนต์แล้วก็บริษัท SCHIC Inspection นะครับผม ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถนะครับอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะรถคันนี้จอดอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับสำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์เราอยู่ที่นี่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะมารีวิวรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ